สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นของวันอังคารที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ หลังจากที่วันนี้นะครับมีการประชุมครม.นะครับ ผมได้แจ้งไว้เมื่อช่วงเช้าแล้วนะครับว่าวันนี้นะครับก็รอติดตามมติครม.ที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องนะครับกับการช่วยบรรเทาปัญหาภาวะสินค้าราคาแพงนะครับที่กระทบค่าครองชีพนะครับ ซึ่ง ล่าสุดนะครับตอนนี้ครม.ก็ได้มีการประชุมเรียบร้อยแล้ว มีการแถลงมติครม.ออกมาแล้วนะครับ ก็อยากจะขอแจ้งนะครับ มติครม.ที่เกี่ยวข้องนะครับกับการบรรเทาภาระค่าครองชีพนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สอง เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องที่อนุมัติแล้วนะครับ อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่กำลังหารือกันอยู่นะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของการที่กระทรวงการคลังนะครับ มีการลดภาษีสรรพสามิตนะครับให้กับ โรงผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ซึ่ง โรงผลิตกระแสไฟฟ้านั้นนะครับ ส่วนหนึ่งมีการ ผลิตไฟฟ้าจากการใช้น้ำมันนะครับ ดังนั้นนะครับในเมื่อ โรงผลิตกระแสไฟฟ้าได้รับการลดภาษีนะครับ ที่เกิดจากการที่เอาน้ำมันไปผลิตนะครับ เมื่อน้ำมันมีการลดภาษีนะครับ ก็ทำให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้านั้นลดลงนะครับ ฉะนั้นแล้วก็จะช่วยให้นะครับโรงไฟฟ้านะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาแล้วมา ขายให้กับ ครัวครัวเรือนนะครับ ก็จะทำให้ราคาไฟฟ้านั้นก็จะมี ค่าไฟฟ้าที่ลดลงหรืออย่างน้อยก็ไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่ง มีการคาดการณ์นะครับว่าผลของการลดภาษีนะครับในครั้งนี้นะครับจะทำให้ เรานะครับมีภาระนะครับในการจ่ายค่าไฟฟ้าลดลงประมาณ หนึ่ง บาทถึง หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหน่วยนะครับ หรือสรุปง่ายๆก็คือว่าค่าไฟฟ้าจะลดลงประมาณหน่วยละ หนึ่ง บาทถึง หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์โดยประมาณนะครับ นี่คือเรื่องแรกนะครับที่ครม.อนุมัติออกมานะครับ เพื่อที่จะช่วยบรรเทา ภาระนะครับค่าไฟฟ้านะครับให้เรานั้น จ่ายค่าไฟฟ้าถูกลงนะครับ หรืออย่างน้อยค่าไฟฟ้าก็ยังไม่เพิ่มขึ้นในช่วงนี้นั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองนั้นไม่ใช่มติครม.นะครับ แต่ว่า เป็นการที่กระทรวงการคลังออกมาแถลงนะครับ จากผลของมติครม.นั้น กระทรวงการคลังแถลงในเรื่องแรกก็คือเรื่องของการลดภาษีนะครับ ที่ลดการเก็บภาษีจากโรงไฟฟ้าข้างต้นที่ผมแจ้งไปนะครับ แต่ว่าช่วงท้ายของการแถลงนั้นนะครับ ก็ได้มีการ ตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะครับ ซึ่งก็มีการพูดถึงประเด็นความเดือดร้อนนะครับของภาระค่าครองชีพในช่วงนี้นะครับ ก็มีรายละเอียดอยู่ สอง เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือว่า ผลของภาวะ สงครามนะครับ ระหว่างประเทศรัสเซียกับ กับยูเครนนะครับ ทางกระทรวงการคลังคาดว่านะครับจะเป็นผลระยะสั้นนะครับ คาดว่าสงครามนั้นไม่ได้เกิดผลดีกับทุกฝ่าย ฉะนั้นแล้ว ภาวะนะครับสินค้าราคาแพงที่เป็นผลจากสงครามนั้นคาดว่าจะไม่ได้ยืดยาวนะครับ นี่คือเรื่องแรกคือการคาดการณ์นะครับ เรื่องที่สองนั้นทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับแจ้งว่า ตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือนะครับเกี่ยวกับการออกมาตรการใหม่ในการบรรเทาภาระค่าครองชีพนะครับในเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ ซึ่งการลดภาระค่าครองชีพกลุ่มเปราะบางนั้นจะเป็นไปในลักษณะนะครับ คาดว่าจะเป็นการ ลดหรือช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับให้กับกลุ่มเปราะบางนะครับนี่คือเรื่องใหม่ที่ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงนะครับล่าสุดเมื่อช่วงเย็นนี้นะครับซึ่ง คำว่ากลุ่มเปราะบางนั้นยังต้องไปขยายความว่าจะครอบคลุมกลุ่มของกลุ่มเปราะบางใดบ้างนะครับจะยึดตาม ข้อมูลใดนะครับจะกินขอบเขตกว้างแค่ไหนฉะนั้นแล้ว มีประเด็นที่เราต้องติดตามนะครับสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือกลุ่มเปราะบางนั้นจะให้หมายถึงใครบ้างนะครับซึ่งกลุ่มเปราะบางนั้นมันมีวิธีการ ระบุอยู่หลายวิธีด้วยกันนะครับ กลุ่มเปราะบางอาจจะหมายถึง ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะครับ หรือกลุ่มเปราะบางอาจจะหมายถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือกลุ่มเปราะบางอาจจะหมายถึงคนที่อยู่ในโครงการเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเมื่อปีที่แล้วนะครับที่ในช่วงของปีนี้ก็ยังได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรประชาชนอยู่ ฉะนั้นแล้วกลุ่มเปราะบางนะครับยังต้องรอว่าจะนับอย่างไรและสองการบรรเทาภาระค่าครองชีพในการช่วยค่าน้ำค่าไฟนั้นช่วยแค่ไหนอย่างไรนะครับฉะนั้นนี่คือมาตรการใหม่ที่เราต้องรอติดตามว่าการช่วยค่าน้ำค่าไฟกลุ่มเปราะบางนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการหารืออยู่ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับนี่คือข่าวสารที่ ออกมาในวันนี้นะครับที่เป็นข่าวใหม่นั่นเองนะครับ นี่ก็คือมติครม.ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการลดภาระค่าครองชีพนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมายนอกนั้นจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะแจ้งเพิ่มเติมนะครับอันนี้นอกเหนือจากเรื่องมติครม.ก็คือ สำหรับกลุ่มสมาชิกประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับแจ้งล่าสุดนะครับจนถึงตอนนี้กฎกระทรวงนะครับที่จะประกาศลดอัตราเงินสมทบนะครับมสี่สิบลงนะครับ ก็คือลดสามทางเลือกด้วยกันนะครับทางเลือกที่หนึ่ง เจ็ดสิบ บาทเหลือสี่สิบสองบาททางเลือกที่สองจากหนึ่งร้อยเหลือหกสิบ บาททางเลือกที่สามจากสามร้อยเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบนั้นครม.มีมติลดตั้งแต่เดือนกุมภานะครับแต่อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับเดือนกุมภากฎกระทรวงประกาศไม่ทันฉะนั้นเดือนกุมภาก็จ่ายในอัตราปกติจนถึงตอนนี้วันนี้นะครับกฎกระทรวงก็ยังไม่ประกาศแปลว่าถ้าใครจ่ายมสี่สิบ ศูนย์ ในเดือนนี้ณวันนี้ก็ยังเป็นอัตราปกติอยู่จนกว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่มีการประกาศกฎกระทรวงซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ด้วยนะครับเมื่อใดก็ตามกฎกระทรวงประกาศแล้วก็ถึงจะเป็นการจ่ายในอัตราที่เป็นส่วนลดและเงินที่จ่ายเกินไปในช่วงเดือนกุมภานะครับก็จะมีวิธีการรับเงินคืนนะครับโดยใช้วิธีการดาวน์โหลดแบบฟอร์มจากเว็บไซต์ประกันสังคมมากรอกข้อมูลกรอกเลขบัญชีที่จะรับเงินคืนแล้วก็ส่งไปที่สำนักงานประกันสังคม ทุกแห่งทั่วประเทศนะครับนี่คือวิธีเดียวที่เป็นไปได้ในการรับเงินคืนนะครับแต่ตอนนี้ยังรับเงินคืนไม่ได้เพราะว่ากฎกระทรวงยังไม่ประกาศ นะครับก็เท่ากับว่ายังไม่มีการลดย้อนหลังนะครับแต่ถ้าหากว่าลดขึ้นมาอย่างน้อยเดือนกุมภานะครับก็เป็นหนึ่งเดือนที่จะได้รับส่วนส่วนต่างคืนจากที่เราจ่ายเกินไปนะครับ ซึ่งหลายท่านก็สงสัยว่าถ้าหากว่าไม่ลดนะครับ ไม่ไม่รับเงินคืนแต่เปลี่ยนเป็นไปเป็นส่วนลดในเดือนต่อๆไปเลยได้ไหมก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับติดในเรื่องของข้อกฎหมายว่าจ่ายเกินไปต้องรับเงินคืนเท่านั้นไม่สามารถเอาไปทบเป็นส่วนลดในเดือนต่อไปได้ นะครับฉะนั้นแล้วนี่คือแนวทางล่าสุดนะครับฉะนั้นตอนนี้ก็ทำได้แค่เพียงรอเท่านั้นหรือใครจะจ่ายไปเลยก็ได้นะครับจ่ายในอัตราปกติเดี๋ยวแล้วก็รอส่วนลดนะครับออกมาแล้วก็รับเงินคืนย้อนหลังนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีการประกาศขึ้นมานะครับก็จะลดย้อนหลังตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็มีผลถึงเดือนกรกฎาคมปีหกห้านั่นเองนะครับนี่คือ อัปเดตเพิ่มเติมนะครับสำหรับกลุ่มประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับสำหรับ ข่าวสารอื่นๆนะครับยังเป็นเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมยังไม่ได้มีมาตรการอะไรใหม่ออกมานะครับหลังจากนี้ถ้าหากว่ามีมาตรการอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ